ฮัลโหลแล้ววันนี้อยู่ในบ้านที่ผมชอบมากที่สุดคือ Frederic Malle วันนี้จะมาคุยกันครับ กับพี่เกตเหมือนเดิม ว่ากลิ่นไหนเป็นกลิ่นที่ผมชอบในบ้านนี้มาก ที่สุด ไป
โอเค
The Perfume Classic of Tomorrow เราอยู่กับ Frederic Malle ครับ กับพี่เกต
ครับ
Atelier Prestige เหมือนเดิม
สวัสดีครับ
ถ้าใครอยากได้น้ำหอม แล้วก็อยากได้น้ำหอมนิชและชอบบ้านนี้ก็มาหาพี่เกตได้ที่เอ็มพอเทีย
ครับ
ทุกวันนะครับ
ครับผมได้ทุกวันเลย
ทุกวันครับ ตามนั้นมาครับพี่เกตบ้านนี้เป็นบ้านน้ำหอมที่ผมชอบมาก
โอเคครับผม
มันยังไงเอ่ย
Frederic Malle ครับผม
ครับ
Initial de Parfum Frederic Malle เขาเปรียบเสมือนตัวเองเป็นเหมือนสำนักพิมพ์เป็นเหมือนพิมพ์หนังสือครับ
เหมือนพิมพ์หนังสือ
เขาจะทำ ใช่ครับผมจะทำงานร่วมกับ
ครับ
perfumer ทั้ง 12 คน
อ่าฮะ
ปัจจุบันเพิ่มอีก2เป็น14แล้วครับ เป็นเหมือนสำนักพิมพ์ให้แบบ perfumer มาแบบตีพิมพ์กับเขาออกมาเป็นน้ำหอมแทน
โอเค
ครับผม
หานักเขียนมาหานักปรุงมา
ประมาณ ใช่ครับ
โอเคครับ
ใช่ คอนเซ็ปต์ของแบรนด์นี้ก็คือไม่จำกัดต้นทุนไม่จำกัดความคิดสร้างสรรค์
เปย์เต็มที่
ไปเต็มที่ครับ
เดี๋ยวฉันคำนวณการขายเอง
ต้นทุนให้เต็มที่ ใช่ครับ
โอเค
ทำในสิ่งที่
ชอบ
น้ำหอมธรรมดาทั่วไป อาจจะถูกแบบข้อจำกัดด้วยเรื่องของแบรนด์ budget ต่าง
ใช่ใช่อันนี้ดีนะเปิดโอกาสให้เต็มที่เลยคุณอยากจะใส่โถมอะไรเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราดูความเป็นไปได้ในการขายของเราเองผมว่า win-win นะเขาเองก็จะได้ของดีผู้บริโภคเองก็ได้ของดีตัวนักปรุงเองก็ได้ใส่
ๆใช่ กลิ่น ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
โดยที่ไม่มี limit อะไรเลย เยี่ยมมาก
จะสังเกตว่าขวดนี่จะแบบมินิมอลธรรมดา
ใช่
มากๆเลย
ผมชอบความมินิมอลแบบเนี้ย
ครับผมแล้วเขาจะ present ความเป็น perfumer ค่อนข้างมากจะให้ชื่ออยู่บนข้างบนเลย
อ่าฮะ อ่าโอเคให้เครดิตให้เครดิต
แล้วค่อยเป็นชื่อกลิ่นแล้วค่อยเป็นชื่อแบรนด์ ประมาณนั้นใช่ครับ
ครับดีเยี่ยมครับผม
กลิ่นแรกที่อยากจะให้ลองชื่อว่ากลิ่นว่า
ครับ
French Lover ครับ
French Lover
ต้องบอกว่า <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นชื่อนี้ครับเขาถูกเปลี่ยนชื่อมา
อ่า
ก่อนหน้านี้ชื่อว่า Bois d'Orage เป็นเหมือน Wood กับ Thunderstorm
โอเค
เป็นไม้ที่ถูกพายุฝนตกใส่ ลองดูครับ
French มันมีความ
French Lover
French มันมีความเขียวขม
เขียวขม
เขียวขมเขียวขม
ครับผม ซึ่งกลิ่นนี้ออกมาปุ๊บคุณ Frederic Malle ได้ ไปออกงานสังคมใช้กลิ่นนี้ครับหลายงานมากๆครับ
ครับ
และก็จะมีคนมาทักเขาตลอดเลยดูแบบใช้กลิ่นอะไรหอมจังเลย
อืมฮึ
ซึ่งคนเหล่านั้นนะครับล้วนเป็นคนฝรั่งเศสทั้งหมดก็เลยถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็น French Lover ในปัจจุบันนี้
อ๋อ โอเค เราเข้าใจได้ว่าอย่างนี้กลิ่นแบบนี้เนี่ยกับบ้านเราอ่ะอากาศอย่างนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสม100% อาจจะต้องเลือกไปงานแอร์ไปงาน indoor อะไรครับแต่ว่าถ้าอย่างบ้านเมืองเขาผมว่ามันเข้ากันมากๆบวกกับกลิ่นตัวฝรั่งผมว่าเหมาะสุด
อ่า อ่า ใช่ อ่า
คราวนี้ถามว่าคนไทยกลิ่นแบบนี้มันเป็นกลิ่นเท่ๆอ่ะ
อ่า
เออผมว่ากลิ่นเท่มันให้ความรู้สึกว่ายกระดับคุณเท่ขึ้นคุณมีรสนิยมมากขึ้น signature นี่เต็มร้อยเลย
ใช่ครับ
คือมีความชัดเจนมี character สุดๆถูกต้องFrench Lover ครับ
French Lover ครับเขาอธิบายกลิ่นนี้ว่าเป็นแบบ silent magnetism เป็นแรงดึงดูดที่แบบเงียบๆเป็นกลิ่นที่เรียกคำชมโดยที่คนรอบข้างอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าแบบมาจากน้ำหอมของเรา
เห็นด้วยครับ อือฮึ อือฮึ โอเค
ครับกลิ่นจะแบบธรรมชาติมากๆเลย
อือฮึ โดยส่วนตัวรู้สึกว่าlover จริงแต่ว่ามันกึ่งกึ่ง love or hate กึ่งกึ่งนะ
อ่าครับ
คือถ้าคนที่ไม่เปิดใจรับสมมติไปเดทกับผู้หญิงแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่เปิดใจรับ
อ่า ครับผม
กลิ่น
ครับ
นอกเหนือจากที่ฉันเคยดมมากลิ่นเนี้ยอาจจะตายได้
ครับผม แบรนด์นี้จะค่อนข้างแบบแปลกนิดนึงครับ
อ่า ใช่ใช่แต่ผมว่าหอมผมชอบครับ
อ่านิดนึงครับแบรนด์นี้คือแบรนด์แรกที่เรียกตัวเองว่าเป็นน้ำหอม
ครับ
niche นะครับ
อ่าเหรอโอเค
ใช่ เรียกตัวเองว่าเป็นน้ำหอม niche แบรนด์แรกเลย
โอเคครับ
ต่อไป
French Lover ตัวแรกครับดีมาก
ครับผม ที่อยากให้ลองครับ Geranium Courvoisier
ๆอือฮึ
ครับผม
อันนี้เนี่ย ชอบมีคนถามคุณหมอใช้น้ำหอมอะไรดี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกกลิ่นSilver Mountain อะไรอย่างงี้ใช่ไหมกรีดสบายๆครับ
อ๋อสบายสบาย
อันเนี้ยเป็นกลิ่นที่เหมาะมากๆในอาชีพชุดกราว
อ่า
คุณพยาบาลคุณหมอต่างๆหมอฟงหมอฟันหมอเอ้ยหมอเอ้ยนี่คือกลิ่นของหมอ มันหอมมากครับแล้วมันหอมแบบสะอาดสะอ้าน
หอมมาก สะอาดมาก
ดูมีความรู้อะไรอย่างเงี้ยดีมากอ่ะอธิบายเพิ่มเติมครับพี่เกต
เป็นกลิ่นมิ้นท์เป็นกลิ่นมิ้นท์กับดอกเจอราเนียมครับกลิ่นมิ้นท์จะแบบให้ความสดชื่นสะอาด
อือหือ
hygiene มากๆเลย
อืม
ผสมกับความ spicy
เหมือนมาชนกันครึ่งครึ่งเลยเจอราเนียมเนี่ยไม่ค่อยได้กลิ่นชัดมากเออผมเคยได้กลิ่นดอกเนี้ยจากที่อื่นเนี่ยมันจะชัดมากเลยอันนี้มันเหมือนมาชนกันแบบมิ้นท์ครึ่งหนึ่ง
ครับผม เจอราเนียมขึ้น
ดอกครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ย ดีมาก
ต้องบอกว่าเป็นกลิ่น fresh ที่ ติดทนนาน
ใช่
มาก
ถ้าคุณใช้กลิ่น fresh นู่น fresh นี่แล้วคุณยังหาที่จบไม่ได้อยากได้สดชื่นกว่านี้กว่านี้นี่ ก็ต้องมาแล้วล่ะ
ๆครับ
อืม
ต่อไปที่อยากให้ลองครับ
ต่อไปครับผม
โลดีแวร์
ครับ
โดยคุณจอห์นคลอสเอเลนาเป็นผู้ปลูกครับคุณจอห์นคลอสเอเลนาที่ทำน้ำหอมให้กับ Hermes มาก่อน
Hermes ในหลาย
Hermes
ๆ รุ่นหรือว่าทุกรุ่นเลยครับ
แต่ Hermes เขาทำแล้วก็ในรุ่นอื่นๆคอลเลคชันอื่นๆก็ทำเหมือนกันครับ กลิ่นนี้ครับ L'Eau หมายถึงน้ำครับ d'Hiver หมายถึงฤดูหนาวเป็นน้ำที่อยู่ในฤดูหนาว
อืม อันนี้เข้าถึงง่าย
ใช่ครับ
อันนี้เข้าถึงง่าย
ส่วนผสมจะเป็นเบอร์กามอตครับผสมกับไอริส
อืม
hawthorn แล้วก็ heliotrope
อือฮึ เฮ้ยกลิ่นนี้เข้าถึงง่ายเลยดี
ครับแรงบันดาลใจของกลิ่นนี้ครับคุณจองคลอสได้มาจากการที่กลิ่นน้ำค้างบนยอดหญ้าตอนเช้าในฤดูหนาว
ไม่ ลึกซึ้งจริง
ต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ได้ง่ายครับมีความเย็นสดชื่นหรูหรากลิ่นนี้เลยครับ L'Eau d'Hiver ครับ
ๆใช้ง่ายจริงสดชื่นหรูหราจริงเป็นกลิ่นใช้ง่ายที่สุดเท่าที่ดมมาแล้วกันของบ้านนี้
โอเค ใช่ใช่ใช่
คือเข้าใจง่ายๆ
ครับ
หอมแบบเร็วๆเลยหอมเลยอะไรเงี้ย ดีมากครับ
อืม
ชอบกลิ่นไอ inspire เขาด้วยแหละน้ำค้าง
บนยอดหญ้า
บนยอดหญ้า
ในฤดูหนาว
ในฤดูหนาวที่ประเทศ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส <laughs> ยาวแท้
ต่อไปครับ Music Forward Music Forward ต้องรู้ครับ
ครับผม
สับปะรดครับผม เป็นยังไงบ้างครับ
มันพาเพื่อนมาด้วยมันไม่ได้มีแต่สับปะรดนะ
ครับผม
มากับอะไรครับเนี่ย
ลาเวนเดอร์ patchouli แล้วก็วานิลา
patchouli
ครับ
patchouli ผมว่า patchouli นี่แหละมาเยอะเหมือนกัน
เดิมทีครับคุณคาร์ลอสเบนเนนกับคุณเฟเดริกมอลต้องการทำน้ำหอมกลิ่นลาเวนเดอร์ครับ
ครับ อ้าว
ลาเวนเดอร์ผสมกับ patchouli ผสมกับวานิลาแต่ครับเขาแบบส่อง
อืม
ผ่านกล้องที่เป็นสีเหลืองเลนส์ที่เป็นสีเหลือง
อือฮึ
ในส่วนผสมเหล่านี้ครับเขาเลยนึกถึงสับปะรดเขาเลยใส่สับปะรดเข้ามาด้วย
อ๋อ ถามว่าดีไหม ดีแบบน้ำหอมลึกลับอ่ะ
ลึกลับครับ
คือชอบคนชอบกลิ่นลึกลับแบบเป็นแฟนแนวแนวนั้นน่ะ
ครับ
จะเหมาะมาก ลึกลับหน่อยลึกลับหน่อย
กลิ่นนี้ผมจะบอกว่าแบบ projection แรงมากๆแรงแรงมาก
เชื่อครับเชื่อว่า projection แรงมาก
เป็นกลิ่นที่แบบ
ติดทนก็ไม่น่าพูดถึงเลยโอ้โหต้องแรงสุดๆ
ทัชจมูกคน ใช่ครับ กลิ่นนี้ สุดยอด
ถ้าคุณชอบซื้อน้ำหอมแล้วคุ้มค่าทุกอณูคือติดทนแล้วก็กระจายตัวแรงสุดๆก็อันนี้แหละเป็นสับปะรดจริงๆนะแต่มันมาพร้อมกับที่ผมได้กลิ่นคือจะเป็น
ครับผม
patchouli อะที่คือเป็นกลิ่นสมุน herb อย่างหนึ่งแต่ไม่รู้คืออะไรพอพี่เกตบอกว่ามันคือ
อ่า
patchouli ก็ชัดเลย patchouli จะมีความชัดของเขาแล้วก็มีความติดทนสุดๆของเขาอ่ะ ดีครับ อันที่สี่
ลอง patchouli อีกสักกลิ่นแล้วกันครับ
พัก patchouli แป๊บหนึ่งได้ไหมครับพี่เกต
<laughs> ได้ได้ครับได้
ไปกลิ่นที่ผมชอบมากๆคือ Lipstick Rose
จัดไป
แล้วก็กลิ่นที่ดังมากๆคือ Portrait of a Lady
ได้เลย
เรามากลิ่นที่เข้าใจง่ายๆ mass กันหน่อย
โอเค
ถ้าพี่เกตใส่ patchouli ผมอีกอันหนึ่งผมน็อกเลยหลับตรงนี้ Lipstick Rose
Lipstick Rose ครับ
อันเนี้ยได้กลิ่นครั้งแรกเราว้าวแบบว้าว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 แต่
Lipstick Rose ครับ
base note อะผมลองฉีดไง
ครับ
มัน powdery มาก
อ่าใช่ใช่ใช่
มันมีแบบที่เป็นคล้ายๆแบบเนี้ยแต่ powdery มันน้อยกว่านี้ไหมครับ
มีครับไปลองดูแบรนด์นี้เลยครับ
อันเนี้ยผมชอบมากๆ
ครับ
คือ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ เราต้องคุยกัน คุณผู้หญิงทั้งหลาย ที่ดูช่องผมแล้วอยากได้น้ำหอม มัดใจผู้ชายไม่ว่าจะคบกับเรามานานแล้ว หรือจะเพิ่งไปเดทกันก็ตาม กลิ่นนี้จะทำให้คุณผู้ชายนึกถึง first kiss ของเขา แล้วเขาก็จะนึกถึง kiss ที่จะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตอันใกล้นั้นด้วย ฝากไว้แค่นี้สั้นๆ Lipstick Rose ลิปสติกสีแดงบนปากของคุณนั้นบวกกับกลิ่นนี้ ผู้ชายที่ไปเดทด้วย น้ำมันพรายไม่ต้องอีกต่อไปกลับมาเรื่องสาระครับ มันหอมมาก มันดีสุดๆผมติด powdery นิดเดียวที่มันเยอะไปครับ
ดีมากครับดีมาก ครับ เป็น powdery จากดอกไอริสครับผมไอริสจะให้กลิ่นแป้งๆ powdery
อือหืออือหือ เออมันมีความแบบเยอะจังเลยอย่างเงี้ยโอเค
ครับ ต่อไปครับ Portrait of a Lady
กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ถูก represent มาโดยน้องวาเลนไทน์ชอบมากๆ
ครับผม
ผมก็เลยต้องรีบมาดมเลยฮะ
เป็นกลิ่นที่ใช้ดอกกุหลาบถึง 400 ดอก
400 ดอกต่อหนึ่งขวด
ในหนึ่ง ถูกต้องครับ
ช่างใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองจริงๆ ขอดูชื่อคนทำหน่อยสิ
คุณโดมินิกโคบิยองครับ
คุณโดมินิก คุณใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองมาก
สไตล์ของเขาจะเป็นแบบเข้ม
เข้มข้น
จัดๆตะโกน
ถ้าอย่างนี้ผมขอแทรกเรื่องราคาหน่อย
ครับผม
เทียบกันง่ายๆเลย Rose Lipstick Lipstick Rose กับตัว Portrait of Lady นี่ต่างกันยังไงครับ
ครับ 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 Lipstick Rose จะอยู่ที่ 9,799 บาทครับ
ครับ
Portrait จะอยู่ที่ 13,299 บาทครับผม
ชัดเจนด้วย material cost
ครับใช่
ตามนั้นครับ <laughs> ราคาสวิงมาก อ้าวก็หอมครับน้องไทยพี่ว่าก็หอมพี่ว่าก็หอม
ผมอยากจะบอกว่า Portrait of a Lady อะครับถ้าเราพิจารณาเขาดีๆผมคิดว่าอาจจะใช้ง่ายกว่าที่คิด
ครับ ครับ อ้าวใช่เห็นด้วยนะ เห็นด้วย
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้ยากเลยครับ ดมก็รู้สึกว่าไม่ได้ใช้ยาก
ผมรู้สึกว่าแบบใช้ได้ในทุกๆวันเป็น
อืม
signature scent ของคุณผู้หญิงหลายๆท่านได้เลย
ได้ไม่เถียงครับ
ครับผมแล้วก็มีความเข้มข้นมากพอที่คุณผู้ชายก็จะสามารถใช้ได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับ
ใช่
โอเค
Portrait of a Lady
เมื่อสักครู่นี้
ครับผม
ชอบ Lipstick Rose แต่ว่ารู้สึกว่า powdery เกินไปหน่อย
ใช่
เลยลองไปอีกกลิ่นหนึ่งแล้วกันครับ
ครับ
Wood Rose ครับ
เนี่ยป้ายยาเข้าไปหมายถึงโดนนะ
เชิญครับ
เข้าใจว่ามัน powdery น้อยกว่าแต่ความ
ครับ
lipstick rose ที่เรา remind ถึงจุดแรกของเราที่เราบอก
ครับครับ
เพื่อนๆไปเมื่อกี้มันหายไป
จะบอกว่ากลิ่นเนี่ยครับเป็นกลิ่นกุหลาบที่ผสมกับกลิ่นของไวน์ครับผม
อืม
อาจจะเป็น กุหลาบที่เรียกได้ว่าเป็น dark rose เลยก็ได้
มีความเป็น rose ที่ intense มากๆแต่ไม่แหลมไม่ได้แหลม
ใช่ครับใช่ใช่
rose
ใช่ครับ
แต่มันแหลมด้วยโน้ตอีกโน้ตหนึ่ง
ก็คือไวน์นั่นเอง
อ่า
อาจจะเป็น kiss ที่หลังจากที่แบบเพิ่งดื่มไวน์เสร็จอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
นี่คนเจ้าชู้ตัวจริงอยู่ตรงนี้นี่แหละคาสโนวา ใช่เลย
อ่าครับผม
ฉีดสองอันผสมกันเลยได้ไหม
ลองดูครับได้
ลิปสติก rose กับ Une Rose ครับตัวไหนนะฮะ Une Rose
ใช่
เฮ้ยมันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันคือตอนแรกมันยังไม่ดีตอนนี้มันดีขึ้นเรื่อยๆ โอ้ my god ดีครับ
Complex มากๆครับ
ดีมากๆครับ
กลิ่นนี้จะไม่ค่อย develop ในการเป็น top mid base สักเท่าไหร่ก็จะคงที่ไปเรื่อยๆเลยครับ
ขึ้นอยู่กับจมูกคุณว่าได้กลิ่นอะไรมากกว่า
ครับ
ว้าว love ครับ love ครับ love ครับ
โอเค
love เลยครับ ดีอ่ะบ้านนี้มันดีอ่ะ
ต่อไปครับ Le Parfum de Therese
ครับ
ครับผมทำโดยคุณเอ็ดมอนด์ ดูกิสกา
ครับผม
ซึ่งคุณเอ็ดมอนด์เนี่ยครับเป็นคนที่บุกเบิกน้ำหอมในบ้านของคริสเตียนดิออร์ Dior Homme Sauvage ที่เป็นขวดสี่เหลี่ยม
อ่าฮะ
เขาเป็นคนทำนะครับ
อ๋อคนดังอีกแล้ว
เป็นระดับตำนานเลย
แหล่งคนดังมารวมตัวกันครับ
ถูกต้องครับ ซึ่ง Le Parfum de Therese ครับ คือน้ำหอมของคุณเทริสซึ่งเป็นภรรยาของคุณเอ็ดมอนด์ คุณเอ็ดมอนด์ได้ทำน้ำหอมให้กับภรรยาตัวเองใช้เพียงคนเดียว
เอาของเมียมาขายนี่เองสงสัยเจอโควิดเข้าไปครับคุณเอ็ดมอนด์
บนโลกนี้ ตั้งแต่ปี 1956
อ๋อตอนนี้ยังไม่เป็นโควิดโทษที
ใช่ใช่
ครับผม
จนเมื่อแบบคุณเอ็ดมอนด์ได้แบบเสียชีวิตไป
อือฮึ
คุณเฟเดริกมอลได้ไปหา ภรรยากับลูกชายของเขา
อ๋อ
ก็เลยแบบเฮ้ยดูมีน้ำหอมแบบอะไรที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณปู่ของคุณเฟเดริกมอลเป็นเพื่อนกับคุณเอ็ดมอนด์ เขาเลยมีความเชื่อมโยงอะไรกันบางอย่าง
อือฮึ
และได้รับความไว้วางใจครับให้นำน้ำหอมกลิ่นนี้ครับมาวางจำหน่ายได้เพื่อยกย่องเชิดชูว่าเป็นผลงานชิ้นเอก ของ
และชิ้นสุดท้ายเยี่ยมมากๆที่มาที่ไปดีมากๆครับ
คุณเอ็ดมอนด์
แค่ฟังที่มาที่ไปก็ไม่อยากดมแล้วซื้อเลยได้ไหม
ลองดูครับ
อันนี้ชื่อว่า
Le Parfum de Therese
Le Parfum de Therese
ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้แบบ timeless มากๆกลิ่นนี้เกิดมาตั้งแต่ปี
อือหือ
1956 ปัจจุบัน 2021 ยังดีอยู่เลยครับ ยังดีอยู่เลย
กลิ่นน้ำหอมอะมันคล้ายๆกับ เสื้อผ้าพี่เกตมันเหมือนกับพอได้กลิ่นเนี้ยมันหลายๆกลิ่นที่พี่เกตหรือเราคุยกันอะเรารู้สึกว่ามันคือตำนานมันจะถูก
อ่า ครับ
remind ไปถึงเสื้อผ้าการแต่งกายของคนในสมัยก่อนเหมือนสมัยก่อนเนี่ยถ้าสังเกตการใส่สูทของคนสมัยก่อนพี่เกต
ครับ ครับผม
โอ้ three piece สวยๆเนียนผ้าดี
อืม ครับ
มากๆแล้วก็ใช้มาได้จนถึงปัจจุบัน
อืม
ใช่ไหมปัจจุบันเองก็ถูกย้อนกลับไปแล้วใส่สูท three piece เหมือนเดิมสูทลักษณะการใส่การตัดกลับไปเป็นเหมือนเดิมละ
ครับผม
เช่นกันเลยน้ำหอมบางประเภทกลิ่นที่แบบไม่ต้องฉูดฉาดมากอะแต่เขาอยู่มาได้เป็นแบบเป็น50
ครับ
ปี100 ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันโคตรตำนานครับอันนี้แทรกเฉยๆว่าผมได้กลิ่นแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบนั้นมันคือกลิ่นของตำนาน
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ชอบนะครับเพราะว่าทุกคนอาจจะชอบความเข้าใจง่าย
ครับผม
คนที่ชอบตำนานต้องเป็นคนที่ในตู้เสื้อผ้าคุณอยู่ได้เป็น10 ปีไม่ใช่ fast fashion
ครับ
มันเลือกคนจริงๆก็ถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะแบบ อยู่ยาวๆไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรบ่อยๆเป็นคนเรียบๆ back to basic
ครับ
ผมว่าเหมาะกับกลิ่นแบบนี้นะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ fast fashion เปลี่ยนทุกอย่างไวๆเสื้อผ้าการแต่งกายเปลี่ยนไวๆฉุดฉาดอาจจะยังไม่ตอบโจทย์
อืม
เลือกคนจริงๆแล้วก็เป็นน้ำหอมที่ดีครับผมชอบที่มาดีเยี่ยมมากๆโอเค
ครับ
แต่ผมยังดม
พูดถึง
Une Rose อยู่เลย
<laughs>
<laughs> โอเคครับยังไงต่อ
พูดถึงเรื่องสูตรครับ
ครับ
กลับมา patchouli แล้วกันครับ
โอเคครับ
ครับผม
ผมโดนดึงกลับมา patchouli อีกแล้วครับ
เมอร์เซียนะครับ
ครับผม
กลิ่นนี้ที่ผมได้กลิ่นครั้งแรกผมรู้สึก Godfather
คาบซิก้า
ประมาณนั้น
พกปืน
ดื่ม
ตอนนี้เราพกผ้าหน้ากากอนามัยอย่างเดียวพอ <laughs> ไม่ต้องพกปืน Godfather 2021
ครับ
เออ อันนี้ใช่นะจริงๆ remind ถึงความมาเฟีย
ครับครับ อ่า
กลิ่นมาเฟียซิก้า แต่ patchouli มันก็ไม่ได้แรงมากนะผมเจอ
ใช่ครับ
patchouli ที่แรงกว่านี้อันนี้โอเคนะ
เป็น patchouli ที่อยู่ในช่วงกลิ่น
เออละมุนละมุนน่ะไม่ได้
ใช่
patchouli แบบ
เหมือนคอยแบบ
ตายอ่ะผมตาย
support อยู่
เออ ดีมากๆน้ำหอมมาเฟีย
เมอร์เซียครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะ summer แล้วเราลอง
ครับ
เปลี่ยน mood ใน
ช่วงนี้คือ summer แล้วแต่ฝนตกทุกวันเลย
ครับผม เป็นกลิ่นสดชื่นมากดีกว่าครับ
โอเค ครับผม summer vibe สำหรับคนที่จะไปทะเล
Bigarade Concentrée ครับผม
เฮ้ยแต่ทำไมมันเป็น summer ที่มีความขมครับ
ใช่ครับ
เออมันขมด้วยอะไรครับ
Bigarade ครับหรืออีกชื่อหนึ่งจะเรียกว่า Bitter Orange ครับผมเป็นส้มที่มีความขม
เฮ้ยมันมีความขมจริงๆคุณถ้าคุณแบบเฮ้ยนี่น้ำหอมส้มนะโดนต้มไปบลายบายไปดมปึ้งตายเลยมันคือ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
bitter orange
Bitter Orange ครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Bigarade นั่นเองนะครับ โดยคุณจองคลอสเอเลน่าครับเขานิยามกลิ่นนี้ว่าเป็นคุณผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวยืนอยู่ริมทะเลเลย คือมันสดชื่นเบอร์นั้นเลยครับ
เออมันสดชื่นจริงๆนะครับ
ไม่เถียง
แต่กลิ่นมันยังมีความแพงเกินกว่าจะไปถอดเสื้อริมทะเลผมไปนึกถึงอย่างนี้
อ๋อ
เอา vibe ทะเลเหมือนกันพี่เกตแต่ว่าอาจจะเป็น
อ่าครับ
vibe on the beach ที่คุณกำลังเดินมา
อ่า
cocktail lounge bar ของโรงแรม
อืม อืม
รีสอร์ทนั้นๆแล้วแต่งตัวแบบ
ก็ได้ครับได้ดี
ผ้าลินิน
สีขาว
เบาๆแต่ไม่ใช่ถอดเสื้อคุณต้องยังแต่งตัวดีอยู่เหมือนเดิมคุณจะแบบธรรมดาไม่ได้เพราะมันยังมีกลิ่นที่มีความแพงอยู่
อ่า ครับ อืม
นั่งอยู่ cocktail lounge กลิ่นลมทะเลมาลมทะเลมาจิบค็อกเทลอย่างเงี้ยดีเยี่ยมคือเป็นการไปทะเลแบบหรูหน่อย
อ่า
ไม่ใช่ไปแบบชิล
ซึ่งนี้ส่วนตัวชอบเป็นพิเศษ
ๆผมแอบจะชอบนะแต่ผมยังไม่มั่นใจกับกลิ่นความขมของเขาว่า
ชอบมาก ครับผม อ๋อ
base note ผมจะชอบหรือเปล่าอัน นี้ต้องลองชิม
base note จะออกแบบ woody มากยิ่งขึ้นครับ base ของเขาจะเป็นเทกับเวทิเวอร์
ตัว ขมจะมามากขึ้นไหม
ตัวผมว่าจะ drop ลงนิดหน่อยครับครับ
โอเค อุ้ยถ้าอย่างนั้น love เลย
ครับ
ดีมากครับ
อืม โอเค fresh สำหรับคุณผู้ชายไปแล้วมา fresh สำหรับคุณผู้หญิงบ้าง
ครับ ได้เลยครับ
Eau de Magnolia ครับ
ครับผม แมกโนเลียนี่เป็นกลิ่นที่คุณผู้หญิงชอบเยอะนะครับ
ใช่ครับ
และก็ไม่ค่อยมีคนเอามาทำน้ำหอมน้อยนะ
นี่โดยคุณคาร์ลอสเบนเนตครับ
เฮ้ยสะอาดสะอาดเลยอ่ะ
ใช่ครับเป็นกลิ่นที่น่ารักมากๆครับใช้
เออน่ารักใช้คำนี้ใช่เลยครับ
สบายเลย ใช่ครับ แมกโนเลียจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าโอเคแมกโนเลียเป็นดอกไม้ใหญ่ๆสีขาว
อ่าฮะครับ
อยู่ในตระกูลแบบ white flower
อ่า
แต่ครับกลิ่นของเขาครับเมื่อทำสกัดออกมาแล้วกลิ่นจะได้ไปในทางแบบ citrus
อื
เป็นดอกไม้ที่มีความสดชื่นเหมือน
ม
citrus ครับ
เป็น white flower ที่ หอมแพงที่สุดละกันเนาะไม่รู้ว่าคือ white flower มันจะมีแบบ jasmine
ครับ
lily มาที่เห็นบ่อยๆมีอะไรอีกเจอราเนียมถือเป็น
อ่า ครับผม
white เปล่าไม่แน่ใจ
Tuberose ครับ tuberose
เออ tuberose ใช่ ดอกซ่อนกลิ่นผมว่าอันนี้เป็นดอกที่น้องๆที่มีทุนทรัพย์แล้วหา น้ำหอมใช้ในช่วงวัยเรียน
อ่า
ถ้า คุณมีทุนทรัพย์ผมว่าตอบโจทย์นะตอบโจทย์นะใช้วันสบายๆใช้ไปเรียนใช้ไปอะไรเงี้ย
ใช่
หอมแพงดี
ครับผมที่สำคัญครับเป็น
ครับ
eau de toilette ที่ติดทนนานมากครับอันนี้ผมค่อนข้างแบบ confirm ได้เลย
confirm โดยคุณเกต
ครับผมพูดถึง
ครับ
White Flower ครับถ้าไม่พูดถึงตัวนี้ก็ไม่ได้ครับอย่างที่
ครับ โอเค
Canal Flower ครับเป็นกลิ่นของดอก tuberose หรือดอกซ่อนกลิ่นนั่นเอง
อืมมาแล้วเริ่มมาดอกไม้ จาก patchouli เฮ้ยนี่รุนแรงนะ
รุนแรงมาก
อันนี้รุนแรงนะ ช่างเป็นดอกไม้ที่เผ็ดเสี้ยเหลือเกิน มันผสมด้วยอะไรครับพี่เกต
ดอกซ่อนกลิ่นนะครับ
ครับ
ดอกซ่อนกลิ่นครับแล้วก็ดอกซ่อนกลิ่นครับ
แล้วทำไมมันเผ็ดขนาดนี้
ผมจะบอกว่าเป็น น้ำหอมที่ใช้กลิ่นของดอกซ่อนกลิ่นเนี่ยเยอะที่สุดในอุตสาหกรรมน้ำหอมปัจจุบัน
อื
นะครับ
ม
ก็เลยออกเป็นความแบบ herb สักนิดนึงมีความเขียวๆหน่อย
คืออัดเข้าไปจนมันแบบ
ใช่ครับ
แน่นมากกว่าดอกไม้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เฮ้ยมิติการทำน้ำหอมนี่มันลึกลับจริงๆอ่ะ
ครับผม มากๆครับ ช่วงต้นนะครับดอก tuberose เนี่ยจะให้กลิ่นที่แบบมีความ fresh ความเขียวหน่อย
อืมอืมอืมครับ
ครับผม แต่ไฮไลท์ของกลิ่นเนี่ยครับเมื่อเขา drop ลงสักนิดนึงครับ ความของดอกซ่อนกลิ่นจะเปลี่ยนจากความสดชื่นความเขียวเป็นความแบบ milky นมๆซึ่งตรงนี้ครับหอมมากๆเลย อาจจะรอสักพักหนึ่งทำให้กลิ่น develop แล้วหอมมากๆครับ
อืมใช่ต้องรอต้องรอ ป้ายยาแบบเร็วๆคือสำหรับคนที่ชอบดอกไม้อ่ะ
ครับ
แล้วก็ชอบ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 อ่ะ
ครับผม
ก็กลิ่นเนี้ย
ครับ
ก็ต้องมากลิ่นเนี้ย
ครับ
ไปกลิ่นไหนก็ไม่ได้
เป็นดอก tuberose ที่แบบว่า Canal Flower
<laughs> เออ
เป็นกลิ่นที่แบบ ยั่วยวนยั่วยวนเพศตรงข้ามที่ดีมากๆเลย
จริง เออดีครับถือว่าดีสำหรับคนที่ชอบโน้ต white floral นะครับ
ครับผม
สวยงามครับ
อืม
เราไปต่อกันที่อะไรดีครับพี่เกต
โอเค อันนี้แล้วกันครับดองเพลว่า In Your Arm ครับในอ้อมแขนของคุณ
อ๋อไอ้นี่มันน้ำหอมคาสโนวา
<laughs> ลองดูครับ
เฮ้ยแต่เราชอบนะครับ ชอบกลิ่นนี้อะรู้สึกว่ามันแบบมีความ masculine สูงอะ
กลิ่นนี้จะแบบไม่ได้ตะโกนออกไป
ใช่
กลิ่นนี้จะไม่ได้แบบ
คือต้องมาซุกก่อน
อ่า อันนี้ใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงด้วยถ้าคุณผู้หญิงใช้นี่แบบ เซ็กซี่ที่สุดแล้ว
ผู้หญิงใช่ด้วยความผู้หญิงเขามีอะไรของเขาหลายๆอย่างกลิ่นนู้นกลิ่นนี้พอไปผสมกับกลิ่นมันหวานผมว่ามันยิ่งแบบโอ้ทรงพลัง
ครับผมครับ ครับ
เฮ้ยดีอันนี้ดีเลยดีเลยดีเลยครับ
ใช่ ดอกในบาร์ครับผมโดยคุณมอริสโรโซครับ
คุณพระ ดีเกินเยอะไปแล้วมั้ง ไปครับผมยังไหว
ต่อมาอีกกลิ่นหนึ่งครับ ต้องบอกว่าขายดีที่สุดใน
ตลอดกาลไหมครับ
ตลอดกาลในแง่ของ worldwide แล้วครับ
โอเค ชื่อกลิ่นว่าอะไรครับพี่เกต
Muse Cavatua ครับ
มิลส์ยากนะคาวาจัว
ครับผม
อ่านแต่ละชื่อ แค่อ่านก็ยากแล้ว
นิยามของกลิ่นนี้คือแบบ
ครับ
Savage Sex Appeal เป็นการดึงดูดทางเพศที่แบบอย่างบ้าคลั่งมากๆเลย
อืม
จริงๆกลิ่นเนี้ยครับทำออกมาสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะถ้าผมเจอคุณผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้มาก็แบบ เหมือนกัน
อืมรอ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 ไปไม่เป็นเหมือนกันเหรอ
ครับผม อันนี้ต้องยอมครับต้องยอมครับ
อืม มันเป็นความยั่วแบบ
ครับ
ยั่วอีกแบบหนึ่งอะอย่างที่บอกว่าตัวอย่าง Lipstick Rose หรือ Un Rose ที่ผมพยายามดมอยู่ยังไม่วางอะ
ครับ
มันเป็นความยั่วแบบ feminine แบบผู้หญิงผู้หญิงอะแบบผู้หญิงผู้หญิงแต่แบบเนี้ยมันคือ
ครับผม
ความยั่วแบบ ไม่ได้ตั้งใจจะยั่ว
อ่า
แต่กลิ่นมันยั่วไปเองแล้วเหมือนผู้หญิงเจอผู้ชายแล้วปลายตาเล็กๆแล้วเมินหน้าหนีแล้วก็เดินไป
อ่า อ่าครับผม อืม
แต่ผู้ชายยังคงนึกถึงอยู่
อ่าครับ
ถ้าได้เจออีกที
ครับผม
ผู้ชายพุ่งเข้าใส่แน่กับอีกแบบหนึ่งคือ
ครับ
ชัดเจนฉันชอบคนนี้
ครับ อืม
ฉันจะเอาเธอชัดเจนอ่านง่ายๆเป็นผู้หญิงอ่านง่ายๆถ้าเป็นโรส
ครับครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ยมันก็เป็นแบบ
ใช่
มีความลึกลับน่าค้นหา
ลึกลับ
เฮ้ยผมเลือกไม่ได้ถ้าต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่าอยู่ที่สถานการณ์ของเพื่อนๆดีกว่า
สถานการณ์
ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้หญิงที่ฉันไม่ค่อยชอบชัดเจนแล้วกันอยากให้มันดูลึกลับหน่อยถ้าอยากได้จริงๆให้ใช้ความพยายามก็จะไป
ครับ
อ่ะช่วยอ่านอีกทีครับ
มิวส์ฮาวาจัว
Muse คาวากัว
ฮาวาจัว
คาวาจัว ยากสัก Muse โอเคส่วนอันนี้ที่ผมชอบผมก็ยังไม่วางด้วยคือตอนแรกชอบ Lipstick Rose มากแต่ติดที่ Powdery
ครับผม
Un Rose ที่พี่เกตแนะนำมาผมว่า มันก็ดีมากๆดีมากๆก็เป็น rose อะไรเงี้ยเป็น rose กับไวน์
อืม
คนละคอนเซ็ปต์คุณเป็นผู้หญิงแบบไหนเลือกแบบนั้นดีทั้งคู่ครับก็ตามนั้นครับจริงๆมีน้ำหอมที่น่าสนใจเยอะมากๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ประทับใจสุดๆคือตัวนี้ตัวล่าสุด
ครับผม
นะที่พี่เกตบอกว่าผู้หญิงใช้แล้วก็ยั่วมาก
มาก
เป็นน้ำหอมยอๆจากพี่เกตแล้วกันส่วนของผมเองผมก็รู้สึกว่ามันดีทั้งคู่เลยตัว rose ก็ดีแล้วก็ตัวผู้ชายตัวสะอาดสะอ้านมันดีมากหลายอันน่ะถ้าเพื่อนๆชอบอันไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันแล้วเราจะลงดิวดาวในเรื่องของ information แล้วก็ รีวิวแบบ intense ให้ฟังอีกรอบ อันนี้ก็เหมือนกับแนะนำให้รู้จักบ้าน Frederic Malle ซึ่งเป็นบ้านที่ส่วนตัวผมชอบนะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นที่มาที่ไปแรงบันดาลใจทุกอย่างมันค่อนข้างดีหมดเลยอะ
ครับผม ครับผมส่วนตัวผมก็ชอบเหมือนกันครับ
ใช่ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ขอบคุณพี่เกตมากเลยสำหรับเวลา
ยินดีมากเลยครับ
ไว้มาเล่นกันอีกนะพี่
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
บาย